ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับผมตลอนถ่ายคลิปนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดจอมพลปอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะครับ จะพาทุกคนนะครับมาแนะนำร้าน ไข่นกกระทานะครับ ผมร้าน แม่กำไลนะครับ ผมอ่า นี่นะครับ ไข่นกกระทาเสียบไม้ตัวนี้ไม้เท่าไหร่นะครับตัวนี้
ไม้ละสิบบาทจ้ะ
ไม้ละสิบบาทนะครับ แล้วก็จะมีไข่ม้วนด้วยนะครับ ร้านนี้นะก็เป็นร้านเดียวกันกับร้านแม่กำไลนะครับ
ใช่
ร้านแม่กำไลก็จะเป็นไข่ชะอมเสียบไม้นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็จะขายอยู่ติดๆกันนะครับ ถ้าเป็นตัวนี้จะมีกี่หน้านะครับ
มีปูอัดอะค่ะ มีไข่ล้วนกับปูอัดค่ะ
มี ไข่ล้วนกับปูอัดนะครับ
ใช่
อ่ามีคนสอบถามเข้ามาเยอะนะว่าเตาตัวนี้นะครับ หาซื้อได้ที่ไหนนะครับ
ใน Shopee Lazada ทั่วไป
อ่าครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับ ใครจะอยากจะสั่งลงไปทำ ทำกินหรือว่าเอาไปประกอบอาชีพนะครับค้าขายก็เข้าไปในแอปนี้ได้นะครับ
ค่ะ ไม้ละสิบบาทจ้ะ จ้ะ
อ่า
สองไม้ครับ
ได้ค่ะ ธรรมดาหรือปูอัดจ๊ะ
ธรรมดาครับ ธรรมดาไม้ครับ
รอสักครู่นะคะ ใส่ถุงรวมกันใช่ไหมคะ
นะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับผมที่จังหวัดสระบุรีนะครับ วัน พุธนะครับ ตลาดที่นี่จะมีวันพุธแล้วก็วันอาทิตย์นะครับ เวลาบ่ายสามโมงเย็นเป็นต้นไปนะฮะ
ค่ะรอสักครู่นะ อุ้ยตายแล้วรอ
ตัวนี้เราต้องกลับด้านด้วยไหมครับ
ไม่ค่ะไม่
ไม่ต้องกลับนะ
คนละแบบกับของไข่ชะอมแม่
อ๋อ คนละแบบเนาะ
ใช่ค่ะ
ของเขาก็จะ
อันนี้ส่วนใหญ่ลูกค้าจะชอบเป็นไข่แบบเยิ้มๆอะค่ะ
เยิ้มๆหน่อย
ใช่ค่ะ
นะฮะ
สามไม้นะคะ
ครับ
จ้าซอสกับพริกไทยเนาะ
ครับ ก็ประมาณนี้ใช่ไหมครับที่ลูกค้าชอบเนาะ
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่จะชอบแบบนี้นะ
อ่านะครับ ส่วนใหญ่นะ ลูกค้าจะชอบแบบนี้นะครับ
แต่ว่ามันจะแคะยากนิดนึง
อ่าเดี๋ยวผมให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไข่ม้วนนะครับ นี่นะฮะอยู่ๆเขาโผล่ขึ้นมาเองแบบนี้นะครับทุกคน นี่นี่ครับผมเจ๋งมากนะขึ้นมาเองนะครับ จะทำได้ครั้งละสิบอันใช่ไหมครับสิบไม้
ไม้ค่ะ
อืมก็จะมีหน้าต่างๆนะครับนี่นะครับ อ่า
ค่ะ
ไข่ม้วนก็ไม้ละ สิบบาทนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
นี่
นี่เป็นเยื่อไข่ขาวนะคะ เยื่อไข่ขาวนะคะ
เป็นเยื่อไข่ขาวนะครับ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่พลาสติกนะ
ตัวนี้จะกรอบๆใช่ไหมครับตัวนี้กินได้นะ
ใช่ค่ะ กินได้ค่ะ
อร่อย
ได้ บางบางคนไม่ทราบนึกว่าเป็นพลาสติกค่ะ
อ๋อครับผม ผมก็กำลังว่าจะถาม ตัวนี้เป็นเยื่ออะไรนะฮะ
เป็นแฮมนะคะ
พี่จะทำให้ดูนะครับอันนี้เป็นแฮม
ใช่ค่ะ
เอาแฮมลงไปก่อนนะครับทุกคนแล้วก็ น้ำมัน
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นน้ำมันพืชนะฮะ
น้ำมันปาล์มทั่วไปอะค่ะ
น้ำมันปาล์มทั่วไปนะครับ เราใส่ไม้ตัวไหนครับ
อ่าตอนเราตอกไข่ลงไปแล้วอะค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวพี่จะเอาปูอัดลง
ทั้งหมดจะมีกี่อย่างครับถ้าเป็นไข่ม้วน
ตอนนี้มีห้าไส้
มีห้าไส้นะครับมีอะไรบ้างนะครับ
มีไส้กรอกชีสค่ะ
ไส้กรอกชีส
ไส้กรอกชีสปูอัดค่ะไส้กรอกชีสค่ะ
อ๋อ
จะมีไส้กรอกชีสค่ะปูอัด แฮม นมวานิลาลมควันหนังกรอบ
ครับก็มีห้าไส้ด้วยกันนะครับแล้วก็น้ำมันลงไป
ค่ะ ห้าไส้ แล้วก็ไข่ล้วนก็มีไข่ล้วนคือไม่ใส่อะไรเลย
ไข่ล้วนก็มีไม่ใส่อะไรเลยนะครับ
ลูกค้าชอบ
ปุ๊บ ก็หลุมละหนึ่งฟองนะครับ เป็นไข่ไก่นะฮะ ก็คือทำได้เก้าหลุมนะครับตัวนี้ตัวนี้ช็อตนะ
มันช็อต
ครับผมซ่อมได้ไหมครับ
ต้มได้
ซ่อมได้เนาะ
คือจะทำกี่หลุมก็ได้มันมีสวิตช์ปิดเปิดแยกกัน
อ๋อครับ
แต่ละช่องอะค่ะ
ก็คือ
แต่ละช่องก็จะมีสวิตช์ไฟแยกให้
เราจะทำ หมดก็ได้นะฮะแล้วแต่ว่าเราจะทำทีละไม้สองไม้ก็ได้
ใช่ ได้ค่ะ
นะครับ ก็คือเขาจะมีสวิตช์ปิดเปิดของแต่ละหลุมนะครับ
ไป รอสักครู่นะคะเนี่ยค่ะจะมีสวิตช์อยู่
อ๋อครับผมนี่นะไม่บอกผมไม่รู้นะครับเนี่ย
สามารถเปิดดูได้แต่ว่าเดี๋ยวโดนไอ้นี่
อ่า ครับผม
เดี๋ยวตอนปิดแล้วพี่เปิด
โอเคนะครับ ตัวนี้ก็มีคนสอบถามเข้ามาเยอะนะว่าซื้อได้ที่ไหนก็เป็น Shopee แล้วก็
ใน Shopee Lazada ก็มีค่ะ
ลา ซาด้านะครับมีนะครับ
แต่ว่าอาจจะคนละแบรนด์กับตัวนี้
ตาม ลิงก์ใต้คลิปเลยนะเดี๋ยวผมวางไว้ให้นะครับใครที่สนใจอยากเอาไป ลองทำกินเองดูนะครับ นี่
รอสักครู่นะคะ
ก็ใช้เวลาประมาณ
ประมาณห้านาที
ห้านาทีนะครับ ระหว่างที่รอไข่ม้วนขึ้นมานะครับ
จ้ารอสักครู่นะลูก
ที่เขาก็จะทำเป็น ไข่นกกระทาเสียบไม้รอเลยนะครับ
ใส่ซอสอะไรคะใส่ซอส
ครับ ขายดีมากๆนะครับด้านหลังก็จะเป็น คุณแม่กำไรนะครับ
อะไรนะ ไม่ใส่พริกไทย
ไข่ชะอมเสียบไม้นะครับมีหลากหลายหน้าด้วยกันนะครับก็เป็น
สี่สิบ
ร้านเดียวกันนะครับพี่น้องครับผม
ได้เลย
โอ้โห
เปลือกไข่
น่าจะหมดไป
หลายนะคะ เยอะ
หลายลูกหลายใบแล้วนะครับ ถ้าเป็นเฉพาะตัว ไข่นกกระทาเสียบไม้วันละประมาณกี่ฟองครับ
ประมาณพันห้า
ประมาณพันห้านะครับ โอ้โหนี่นะครับ
แล้วแต่ตลาดนะคะไม่ไม่ได้เท่า
แล้วแต่ตลาดนะครับไม่เท่ากันเนาะ
ไม่ไม่ได้เท่ากันนะคะบางตลาดมากบางตลาดน้อย
อืมครับแต่ว่าตลาดที่นี่นะครับ
ที่นี่ค่ะพันห้าประมาณ
แน่นอน <laughs> ถือว่าเป็นตลาด แจ้งเกิดไหมครับตลาดนี้
ใช่ค่ะใช่
นะฮะ เป็นตลาดที่ทำให้คนรู้จักเยอะเนาะ
ใช่ค่ะ อันนี้แม่เดิมทีแม่ ขายมาก่อนค่ะ อันนี้มาช่วย
ครับ พี่ชื่ออะไรนะครับ
พี่หนิงค่ะ
พี่หนิง
ใช่
ครับผมก็คือพี่มาช่วยเนาะแต่ก่อนแม่จะขายคนเดียว
ใช่ ใช่ค่ะแต่ก่อนแม่ขายคนเดียวรวมหมดเลยทุกอย่างใช่
รวมหมดเลยนะ ก็ตอนนี้ทำไม่ทัน
ไม่ทันค่ะ
ก็ต้องมีผู้ช่วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นสูตรเดียวกันนะครับผม เป็นร้านของแม่กำไรเลยนะครับ
ใช่ค่ะร้านเดียวกันค่ะ
แต่ว่าพี่หนิงก็จะเป็นผู้ช่วยนะครับ ก็จะขายอยู่ใกล้ๆกันนะฮะ
ขายดีกว่าตัวใส่หน้า
อ๋อ ถ้าเป็นตัวนี้จะเป็นตัวธรรมดาธรรมดาจะขายดีกว่า
ใช่
ใส่หน้านะครับ
ใช่ค่ะมาแล้วสิบค่ะ เลือกเลยลูก ใส่ซอสอะไรคะลูก ใส่ แม็กกี้อย่างเดียวหรือพริกไทยด้วยคะ
ครับ ลูกค้าจะใส่ซอสแล้วก็พริกไทยนะฮะ ก็บอก พี่หนิงได้นะครับ
แล้วแต่ว่าชอบซอสอะไรค่ะ
ครับมีซอสทั้งหมดกี่อย่างครับ
มี มีสี่อย่าง
มีสี่อย่าง
ก็มีซอสแม็กกี้พริกไทย พริกไทยนะคะ แล้วก็มะเขือซอสพริกมายองเนส
เอา ครับผมโอ้ แล้วแต่ลูกค้าจะ ชอบแบบไหนเนาะ นะครับ นะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ประมาณห้านาทีนะฮะ ที่แรกผมก็สงสัยนะครับว่า ตัวนั้นเป็นอะไรนะ คิดว่าเป็นถุงนะครับ ก็เป็นเยื่อไข่นะครับ ตัวนี้กินได้นะ จะ
อร่อยด้วย
กรอบๆอร่อย อร่อยด้วยนะครับ
มันกรอบไงคะกรอบใช่
จะกรอบๆใช่ไหมครับ อืม ที่ผมสังเกตดูนะ พี่หนิงเขาจะไม่ได้ใส่น้ำมันเยอะนะ น้ำมันแค่นิดเดียวนะครับ
มันเป็นเทฟลอนนะคะเหมือนกระทะเทฟลอนเรา
ครับ ใส่ไปแค่
ใส่นิดเดียวเพื่อเพื่อใช่ใช่แต่ว่าถ้าถ้าไม่ใส่เลยเขาเวลาเขาขึ้นมามันจะฝืด
ให้เขามีแรงดันใช่ไหมครับอืม มันจะฝืดนะ ก็คือเป็นตัวช่วยนิดเดียว เพื่อให้เขาขึ้นมาง่ายขึ้นนะ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นบรรยากาศนะครับผมที่ตลาดนัดจอมพลปนะอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะครับ ร้านไข่ชะอมเสียบไม้แม่กำไรนะครับนี่นะครับ มา อุดหนุนมาเที่ยวได้นะฮะตลาดที่นี่นะครับ ผมจะมีทุกวันพุธแล้วก็วันอาทิตย์นะครับ ผม เวลาบ่ายสามโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับสำหรับวันนี้ตลอดถ่ายคลิปต้อง ขอบคุณที่ติดตามคลิปเราจนจบนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ